นี่ครับท่านผู้ชมกระบะ190,000ครับผมเก็บรายละเอียดกันหมดแล้วนะมาดูกันนะครับตัวนี้มีการเก็บสีรอบคันนะเรียนตามตรงเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้สีเก่าเนี่ยมันสภาพไม่สวยเลยมีความลอกมีความอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยของเดิมโรงงานเกือบหมดนะครับมีเรื่องของตัวหม้อน้ำที่เปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมมาให้เรียบร้อยนะแบตเตอรี่น่าจะมีการเปลี่ยนมานะครับของเดิมจะเป็นดำๆนิดนึงนะตัวนี้เป็น 2.5 ครับผม DDI เขาเรียกว่าเป็นตัว Turbo Intercooler นะครับ เรื่องของไฟก็จะเป็นตัวนี้เลยเห็นปะตัวนี้หน้าข้าวหลามตัดนะครับ หน้าข้าวหลามตัดมาเลยนะ แล้วก็ล้อแม็กครับ ตัวนี้จะเป็น Isuzu โดยตรงนะครับ6ก้าน นะแล้วก็เป็นตัว6รูนะครับยกสูงเป็น Highlander แบบนี้เลยนะที่จับก็เป็นโครเมียมนะครับดูครับภายในชงมาเรียบร้อยเห็นปะตัวนี้เปิด cab ไม่ได้นะ แต่เป็นตัว cab นะครับนี่ครับภายในสวยมากนะ เอาจริงๆ190,000ครับตัวนี้ หล่อๆเลยนะ สีทำมานะครับน่าจะมีการไปติดพวกหลังคามานิดนึง นะตัวนี้ นะครับ ลองดูได้นะครับสภาพนี้ นะครับ เห็นไหมใครสนใจก็ทักมาเลยนะครับเปิดให้ดูเลย สวยๆ นะถ้าใครไม่ชอบเดี๋ยวผมออกให้นะครับพวกน็อตต่างๆเนาะ โครงสร้างสวยเลยคันนี้ 190,000จบให้นะครับ190,000จบให้เลย นะใครที่อยากได้ก็คอมเมนต์มาเจอกัน